สวัสดีทุกคนที่แวะเข้ามาดูกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Tanisorn นะครับและวันนี้นะครับ Hatsune Miku นะครับได้เข้าเกม Fortnite แล้วนะครับนะซึ่งผมก็โดนตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมโดนตกไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับนะด้วยท่ามิคุมิคุบีมตอนแรกผมก็คิดว่าคงไม่มี skin ไหนที่ทำให้กระเป๋าตังค์ผมสั่นได้นะครับมาเจอ skin นี้เข้าไปก็อื้อหือแบบว่าต้องจัดเลยนะครับผมก็โดนไปสองอย่างนะครับก็คือ skin แล้วก็ตัวท่ามิคุบีมนะครับนะเอาละก็ไหนๆก็เปิดเกม Fortnite มาแล้วนะครับแล้วมิคุเข้าขนาดนี้ผมก็ไม่พลาดนะครับที่เราจะลงสนามเลยผมก็เคยเป็นแฟนเพลงนะครับ Hatsune Miku Project Project Diva นะ <laughs> คือคือคือเล่นนะครับเคยเล่นชอบเพลงของนางหลายเพลงอยู่นะครับเป็นอะไรที่ว้าวมากเอาละอืม warm หน่อย warm warm อืม warm ครับ warm warm อืมเอามาเต้นทุกคนมาเต้นโอ้มาเต้นเร็วโอ้ <laughs> ไอ้นั่นมองแบบอะไรวะโคตรปั่นอะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ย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 เอาละครับผมก็จะลงตรงไหนดีนะครับได้ข่าวว่ามี map ส่วนใหม่ๆมาเต็มเลยเนาะเอาละลงเลยแล้วกันนะครับไม่คิดมากตายกดรอบใหม่นะครับเอาละแต่ได้ข่าวว่ามี Godzilla มาเนาะ Godzilla อยู่ไหนก็ไม่รู้ผมก็อยากจะเจอ Godzilla สักครั้งหนึ่งนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเพลงของ Hatsune Miku ในนี้จะติดลิขสิทธิ์ไหมเพราะว่า <laughs> มันเป็นเพลงที่เขาไว้เปิดเนาะ <laughs> นั่นแหละใครมันตามกูวะแน่ลงมาข้างๆด้วยเฮ้ยมันลงบนหัวเราเปล่าวะไม่รู้ลงไหนไม่รู้กูหยิบปืนก่อนละไหนแตกดิลงดีๆไม่ลงเฮ้ยฮันแน่ฝั่งนู้นมีเฮ้ยเฮ้ยบนหัวเรามีเขี่ยสุดหมดมาดิมึงมาดิมาดิหืออืมพร้อมบวกทุกสถานการณ์เมื่อกี้ด้านขวาเรามีนะฝั่งนู้นโอเคได้กระสุนมาแล้วเยี่ยมผมก็บอกเลยครับว่าผมไม่ได้เล่นเอาที่หนึ่งนะครับผมเล่นเอามันคือเข้ามายิงเข้ามาสาดกระสุนนะครับไม่หวังที่หนึ่งคือหวังฝึก skill พอนะครับแต่ถ้าได้ที่หนึ่งก็โอเค <laughs> โอเคเฮ้ยเฮ้ย snipe เหรอเฮ้ยมาว่ะคือผมเพิ่งจะโหลดกลับมาเล่นใน patch นี้นะครับก็เพิ่งเพิ่งจะโหลดกลับมาเพราะเห็น Hatsune Miku เข้าก็เลยไม่พลาดที่จะโหลดมาเล่นนะครับแล้วก็ซื้อ skin <laughs> โอ้ยกระตุกนะครับอ่านี่มีการกระตุกเล็กน้อยนะครับขออภัยด้วยเป็นในบางช่วงเฮ้ยนั่นแน่อุ๊ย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  แม่งเอ้ยมันมีบอทมาด้วยโอ้โห โอ้โหมันคมจัดมันลำดาบสองมืออื้อหือ <laughs> Let's go ด้วยพลังแห่งมิคุมิคุบีม จะทำให้ผมสามารถมีชีวิตรอดต่อไปได้ แต่ตรงนี้ก็น่าลงนะเนี่ยจะมีคนลงกับเราไหมเนี่ย เฮ้ยปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนปืน ไม่มีเลยเอ้ยอืมได้ละ เสร็จกู นั่นนะมีหนุ่มหล่อมาลงกับเราใครวะ อยู่ไหน โอเค มาลงไปบวก What's up bro มีใครไหมครับโอเคไม่มี เฮ้ยมี อยู่นอกอยู่นอก นั่นแน่แน่ เกือบแล้วเกือบแล้ว กำลังลุ้นอยู่ว่ามันจะเปิดประตูเข้ามาไหมหรือมันจะยังไงเฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีก เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไม่เห็นอยู่ไหนวะข้างล่างเหรอ อ๋อนู่นนู่นนู่น เรียบร้อยดิ <laughs> ปืนนี้กับปืนนี้อันไหน damage แรงมันกันไม่รู้ แต่ก็ใช้ได้หมดนะฮะผมไม่ซีเรียสเรื่องปืนเท่าไหร่ มาเล่นเอามันนะผมเข้ามายิงเอามันนะสนุกอะอยากได้ snipe แบบเมื่อกี้นะครับอุ้ย snipe อุ้ยลูกซองทองอุ้ย ของดีว่ะทุกคน โอเคฮะเอาไปให้หมดเลย <laughs> หวงหวงไม่ให้ <laughs> อุ้ย <laughs> ตกใจ <laughs> ปั๊มพังหมดละ อืมมาที่บ้านนี้ก่อนเลยฮะ farming เหมือนจะไม่มีใครบ้านนี้ เฮ้ยโอ้ยปืนฟ้าสวยฮะ โอเค อ่าอุ้ย โอ้ยสีฟ้าว่ะ อันนี้คืออะไร Shield Bubble อ๋อ โอเคครับ เราไปซิ่งกันดีกว่าครับนู่นครับผมจะไปตามแสงปืนนะครับที่มันขึ้นมา ไหนวะอยู่ไกลไหมเนี่ย เฮ้ย อันเน่อันเน่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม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  เฮ้ย จะเอาหัวมึงจะเอาหัวมึงจะเอาหัวมาดิข้างล่างล่างอีกล่าง อันเน่อันเน่จะเอาหัวอุ้ยมีมีมีหลังมี เฮ้ย อันเน่ ชินี่ลำดาบชินี่ลำดาบหืมหืม เฮ้ยมีอีกมีอีกชิมีเยอะมีเยอะกูไปแล้วมีเยอะไอ้เหี้ย มีเยอะกูก็ไม่อยู่ละมันจะอยู่ทำไมอ่ะ ปึ๊บ อุ้ยโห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 ผมเว้ยไปนั่นบอทนี่ว่ามันเอาบอทมาล่อเราโอเคไปดีกว่านะไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ตึงตึง ไปดีกว่า เอางงงงเอางงเอา งงนี่งงเอา เอางงงงเอาตายดิมึงเอา ไปมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยแขนมันแขนมันแขนจัดแขนจัดนะครับ ยางมันแตกกันด้วยว่ะ นี่แขนจัดแขนจัด <laughs> กูไปแล้วกูไม่อยู่หรอกจะอยู่ทำไมอะ <laughs> มิคูมิคูบีมไปแล้วงงงง ให้มันนั่งงงต่อไปครับ วิ่งหาเราก็หาไม่เจอหรอก โอ้ยแต่รถไม่ดีไหมชิบหายแล้ว โอเค เฮ้ยมันมาเว้ยมาเว้ย <laughs> ไปแล้ว <laughs> รอตีนนะรอตีนมา เปลี่ยนรถดีกว่า ก็มันจะตามเรามาทันก็ชาติหนึ่งนะครับเราวิ่งตามไม่หยุดเลยอือหือ มึงจะลำดาบมึงก็ลำไปเลยกูขอมาเก็บของมึงตรงนี้ดีกว่า เมื่อกี้ที่ยิงไปเนี่ยของนายเต็มเลยนี่เฮ้ยเสียงรถเสียงรถ เนี่ยละ เฮ้ยรถมารถมารถมาเฮ้ย วิ่งวิ่งหนีแล้ว ไปแล้วเว้ยอ้าวรถระเบิดชิบหาย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอางงงงเอา กูจะอยู่ทำไม <laughs> กูจะอยู่ทำไม อุ้ยโอ้โหเป็นบอทโอ้คนนี้ว่ะแม่งโดนลุม ผมเสียสมาธิไปนิดเดียวฮะ ตรงนี้แล้วกันนะครับคือ Fortnite ครับผมไม่ซีเรียสที่ว่าต้องลงเมืองแบบคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าผมเป็นสายที่ชอบขับรถหาตีนอยู่แล้วนะครับต่อให้ผมลงเมืองที่ไม่มีคนเลยขับไปก็เจอตีนอยู่ดีฮะ <laughs> ผมเลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับฮันแน่อุ้ยนั่นก็มีนี่ก็มีกูลงบ้านกันเลยกันกูรู้ละ แล้วกูกูมีปืนนี่แล้วกูมีปืน พวกมึงอะจบแล้ว โอเคฮะ โอเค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  มีอีกเหรออยู่ไหนวะข้างล่าง โอเคข้างล่าง โอเค อ่าเรียบร้อยฮะ เฮ้ยมีคนมา ไม่ใช่ ผมมาตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก่อนเรามาฟาร์มก่อนนะฟาร์มก่อน ฟาร์มเสร็จแล้วค่อยบวก ผมชอบใช้เซตประมาณนี้นะครับผมชอบอย่างนี้ตั้งแต่ตั้งแต่แต่ไรแล้วนะครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย มีคนยิงกันเหรอ หรือไม่ใช่ไม่รู้งงแล้วตอนนี้อุ้ยนี่ไงอุ้ยอืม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  ฮันเน่ มาดิมาดิ มาดิ มึงจะเอาหรือมึงจะเอากูยิงคมนะหรือมึงจะเอา มึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอมาดิมาดิ รถมารถมารถมา นั่นแหละโดนมึงโดนเรียบร้อยมึงโดนอ่ะ เฮ้ยเอา เอาขึ้นรถไปละ กูยิงคมนะกูยิงคมนะมาดิ เฮ้ยอันแน่ไปนู่นละไปนู่นละ ยิงหน่อยยิงหน่อย <laughs> สะกิดใจนะครับสะกิดใจเอา <laughs> แหมกระสุนปืนไอซอลแล้วหมดนะครับแต่ถ้าไม่หมดนี่ตายไปแล้วมันอะ อะไรอะกอซิลล่ามาอุ้ยหกร้อยเมตร อุ้ย เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ มา ลงมานี่ โอเค ไป โอ้ยบวกกันเดือดบวกกันเดือดเลยอุ้ยกอซิลล่าอยู่นู่น จะไปทันไหมเนี่ยมีคนไปกอซิลล่า โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้านั่น มีคนไปกอซิลล่าอยู่โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันหัวอยู่บนหัวเรา อุ้ยเฮ้ยอย่าครับอย่า อย่าหวังจะได้แดกกูเอ้ยมีคนอีกชิมีคนอีกแล้ว อุ้ย อุ้ยเอ้าติดติด กูไป กูไปแล้ว กูจะอยู่ทำไมอ่ะอุ้ยกอซิลล่าโอ้โห ไปเลยจ้า กูมาหากอซิลล่ากูไม่ได้มาหามึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโคตร overpower แคปไหนดีวะแคปไหนดีวะ โอ้โหกลางเมืองฮะ โคตรเดือดเงากันเลยโอ้โหโอ้โหสวัสดีครับพี่ <laughs> กูไปหาที่ฮิวแล้วกูไม่อยู่แล้วไปฮิวไหนก็ได้ตอนนี้เดี๋ยว สักที่หนึ่งสักที่หนึ่ง โหขอขอยืนดูกอซิลล่าหน่อยนะเดี๋ยว คือแบบ โหมันยืนมีคนสู้อยู่มีคนสู้กอซิลล่าอยู่ <laughs> เอาเลยพี่เอาเลยเฮ้ยนั่งฮิวนะครับ อุ้ยโอ้โหปล่อยลำแสงทุกคนนะ ได้ดูกอซิลล่าแบบ โฟร์ เค อะไรเงี้ย <laughs> โอเคเรียกว่าปืนให้พร้อมนะครับจังหวะนี้ เฮ้ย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 มีคนมีคนเล็งก่อนเหรอเฮ้ยไม่ใช่ รถเราไหลไปนู่นแล้ว อืม เฮ้ยกอซิลล่าจะตายแล้ว เฮ้ยตรงนู้นมีคน แหมกลางโล่อาณาเขตใหญ่เลย ไปไหนก็อดซิลล่ากรรมกร อืมยิง เยอะสุดยอดมากก็อดซิลล่า อืมสะกิดนิดสะกิดหน่อย <laughs> ยิงมันเลยอุ้ยเรียบร้อยก็อดซิลล่าตาย <laughs> โอเคก็อดซิลล่าสลายไปแล้วนะครับ กูก็ไปแล้วหมดหมดภาระกูแล้วกูมาเพื่อเต้นนี่แหละมาเต้นก็อดซิลล่า <laughs> ผมมาเพื่อเต้นก็อดซิลล่านะครับในวันนี้ ตามกระแสทันแล้วตายแล้วฮะ ผมมาเพื่อแค่นี้แหละ <laughs> อันนี้อะไรฮะ รถรถใครคว่ำมันนะ โอ้น้ำมันน้ำมันจะหมด แย่ละ กระสุนก็เอ้ยนี่ไง ขโมยรถใครมาไม่รู้ <laughs> แล้วก็น้ำยามา จะมีก็อดซิลล่าให้ดูไหมเนี่ย กระสุนไม่มีเลยเว้ยรอบนี้ แต่ได้มาเต้นก็อดซิลล่าก็เป็นบุญหัวแล้วครับ ไปฮะ ขอไปฟาร์มกระสุนกันที่ไหนมีกระสุนให้ฟาร์มบ้างเนี่ย นี่มันเมืองอะไร โอเคนี่ปืนอะไรลูกซองรัวมานี่ กระสุนโอเค โอ้โหให้ได้กระสุนปืน เอส เอ็ม จี ไว้ทุกคนแย่ละ เฮ้ยเจอแล้ว กระสุนปืนใหญ่เฮ้ยปืนม่วงอะไรอะ คืออะไรอะไฟโอนิแมสอ๋อไอ้ไอ้หน้ากากนั่นโอเค แล้วรถอยู่ไหนวะเมื่อกี้มีคนข้างหน้าเรามีคน มีคนเมื่อกี้ผมได้ได้เห็นเสียงเท้าครับ ปืนม่วงโอเคปืนม่วง มา น้องมีคนมาฟาร์มไปแล้ว หืม มาละ อันเน่กูเจอแล้วอืมกูเจอแล้วกูเจอแล้ว นั่นแน่ จะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอหืม หืมหืมหืม มึงจะเอาเหรอ มาดิ กระสุน Assault Rifle ก็หมดเศร้าจัด อุ้ยเร็วกัน อุ้ยได้ปืนคอนเทนต์โอ้โหปืนนี่กำลังเป็นคอนเทนต์อันนี้แรงจริงฮะอันนี้ไปไป test นะไป test อืมอยู่ไหนวะ ข้างหน้าไกลๆ โอเคไป เฮ้ยเฮ้ยไหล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  ไหนวะ เดี๋ยวมันได้อยู่ข้างล่างปะ เดี๋ยวสักครู่นะทุกคน เห็นแล้ว อืมจุกจุกดิมึงจุกจุกดิมึง จุกดิมึงกูไม่เลี้ยวกันจุกดิ อุ้ยเชี่ยโอ้โหกระสุนโอ้ยมันยิงงี้โอเคมันยิงงี้โอเค อุ้ยไม่โดน โดนกูอากาศละ เฮ้ยอ๋อกระสุน เดินยัดเดินยัดเลย <laughs> เฮ้ยมีปืนอะไรอ่ะโอ้ยสไนเหรอ เอาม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 าอุ้ยแต่ได้กระสุนเร็วกันมาสี่สิบหกนัด โคตรแรงทุกคนนี่ผมได้เร็วกันมาแล้วครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยจิ้ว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 อุ้ยชุบอยู่ไหนวะไหนวะไหนวะ อยู่ล่างอยู่ล่างใช่ไหม อุ้ยอุ้ยโอ้ยมี warp ด้วยมี warp ด้วยแล้วกูจะอยู่ทำไมยังมี warp ด้วยนี่ อุ้ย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 ชุบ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 วิ่งวิ่งสไลด์กูไปเร็ว ไปแล้วเว้ย รถก็อยู่ข้างหลังโอ้โห เฮ้ยติดต้นไม้โอ้ โอเคกินยาโอเคหนีก่อนหนีก่อนฮะ โดนเล่นหลังโอเคเร็วกันมาเหมาะกับการซุ่ม มันไม่เหมาะกับการบวกต่อหน้า แม่งโคตรไม่โอเคแล้วเมื่อกี้ ข้างบนเขามีคนดักแล้วโอเครู้เรื่องมีเจ้าถิ่น กูไม่น่าไปซ่าเลย <laughs> เจ้าเจ้าถิ่นยังเดือดโอเคไปฮะอันนี้คืออะไรอะ Interact อ๋อ quest Godzilla อ๋อโอเค นึกว่าให้ทำอะไรเห็นมันเด้งตั้งนานแล้ว นะ เยี่ยมฮะ โอเคมี snipe ตอนนี้ผมมี snipe มีพร้อมอ่ะพร้อมบวกอ่ะ แต่เร็วกันนี่ไม่เหมาะเท่าไหร่ เออเอาลูกซองมาโอเค snipe ตัว Z เอาปืนกลไว้นี่แล้วกัน โอเคกอซิล่าสอง เฮ้ย โอ้ไม่ใช่โอเคกูยิงผิดชิบหายแล้ว แล้วเราเราไปไหนแล้ววะเดี๋ยวนะ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ขอบวงนะครับ ผมต้องเล่น snipe ดูทรงแล้ว อ๋อข้างหน้ามีคนยิงกันมันมีพวกล่อเหรียญอยู่นะครับ เดี๋ยวนะโอ้โห คำถามแรกมึงยิงกันยังไงวะเนี่ย นั่นไงเห็นละ เชี่ยไม่โดน มันรู้ตัวแล้วเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่นะครับอ๋อรถผมอยู่นู่นโอเค มันมีสมบัติอีกแล้วสวย แต่คนนั้นที่ยิงผมหายไปแล้ว น่าจะหนีไปแล้วมั้ง เดี๋ยวเราเข้าวงดีกว่า ตอนแรกผมว่าจะไม่ตึงนะ ตอนนี้แม่งเริ่มตึงไงไม่รู้ <laughs> ไปฮะ แล้วผมอยู่บนเขานี่ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มันไปทางนู้นกันใช่ไหม ผมก็ต้อง ผมก็ต้องไปฝั่งนี้ก็ได้วะ เอาขวาไปแล้วกันนะครับ มาทุกคนนะมาลุ้นกันนะผมจะรอดไหม อืม จะรอดหรือจะเดี้ยง เล่นขอบวงแล้วกันวะ มา ก็จากนี้ไปไม่ได้ ต้องหามุมหลบ วงบีบแล้วเดี๋ยวนะปึ๊บ เหลือแปดคนนะทุกคน <laughs> สุดท้ายก็รอดเหลือแปดคนได้ไงไม่รู้เอ้ยอันแน่ มาดิ มาดิ หรือมึงจะเอา มึงอยู่ไหนหึ อืมอืมมาดิ หรือมึงจะเอาหึ มึงจะวัดปะล่ะ มึงจะวัดปะล่ะหึหึมึงจะวัดปะล่ะ มาดิหึหึ มึงจะวัดปะล่ะ มาดิ มึงจะวัดปะล่ะหึ เอ้ามาดิ มึงจะวัดปะล่ะ ปืนกลมึงอะเป็นของกูแล้ว มานี่ ไม่แต่กระสุนมันน้อย แต่ว่า เออ ผมให้ก็ได้วะ อย่างน้อยมันก็ ยิงกดได้ดีกว่า เอส เอ็ม จี นะครับ ข้างหน้ามีรถคันหนึ่งที่คว่ำ ตรงนู้นมีคนยิงกัน อ้า เห็นแล้ว เห็นแล้ว แล้ววงมันมาทางผมมาโทษที <laughs> ใครมาต้องผ่านกูแหละตอนเนี้ย ข้างหลังผมก็ไม่น่ามีใครเพราะว่าวงบีบ แต่มุมผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการสู้ เฮ้ย ถือวงมาทางเราเว้ย เยี่ยม อันแน่กูเห็นแล้ว หยอดหนึ่ง อุ๊ยเชี่ยไม่โดน แหม อืม งงงงเอา มึงอย่างงดิ มึงอย่างงง เออ เอาฮิวใหญ่เลยฮิวใหญ่ อุ๊ย เฮ้ย หลังมาหลังมา เฮ้ย นั่นแน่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 ฮึบอยู่บนอยู่บน แต่กูไม่มาหามันทำไมวะเนี่ย ว้าว อยู่บน อยู่บนนู้นเลยใช่ไหม สัมผัสได้ว่าอยู่บนนู้น มีคน มีคนแน่ๆ อยู่ข้างบนนู้น เดี๋ยวงั้นผมเข้าไปข้างในดีกว่า มาอยู่นี้ก่อนนะครับ ตรงนั้นก็มีมุมหลบวะ ด้วยเรียวกรรมผมคิดว่าจะแรงนะ แต่ต้องยิงหัวมั้งเนี่ย ยิงตัวดูไม่ค่อยเท่าไหร่อะ บนตึกนั้นหน้าแคมป์ อุ้ยใครวะเนี่ย กูเก็บเลยแล้วกันของใครไม่รู้มา ของมึงก็ของกูตอนนี้มานี่ มาให้หมด อุ้ย ปืนอะไรอะเอ้ย ข้างหน้ายิงกัน กูไปแล้วกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่งอย่ามายุ่งกูกูเป็นมิคุกูเป็นกูเป็นเออไปไหนวะเฮ้ยนั่นไงมึงจะเอาเหรอฮะมึงจะเอากูเหรอคิดน้อยไปมั้ง <laughs> ลูกซองม่วงสวยฮะข้างหน้ามีข้างหน้าเรามีก็เห็นแล้วแล้วอยู่นู้นนู้นหนึ่งโอเคอ๋ออยู่นู้นกันโอเคเดี๋ยวนะแต่เราขึ้นขึ้นบนไปก็ได้โอเคฮะไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นรถแล้วโอเคเฮ้ยเน่กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูว่าแล้วอยู่ข้างบนจริงๆด้วยโอเคเหลือสี่คนต้องมีคนหนึ่งอยู่บนตึกสักคนกูขึ้นตึกเลยดีกว่าอ่าแต่ทุกคนขอคิดก่อนนะแม่งตึงไว้ตึงไว้ <laughs> กลายเป็นเกมตึงเฉยเลยตอนนี้ไอ้นั่นน่าลงมาแล้วโอเควงมันไปทางนู้นแทนต้องกลับไปหาแม่งอีกโอเคอ่างั้นเดี๋ยวผมว่ายน้ำเข้าแล้วกันอุ้ยเอามันมีสองวงไอ้พวกไอ้พวกล่าวงสองคนบวกไปเลยนะพี่พี่บวกไปเลยนะผมผมบวกโยงผมพี่ผมโยงผมพี่โชคดีพี่ผมไปละ <laughs> เฮ้ยอันเอ้ยเอออุ้ยจูโอ้โอ้สไลด์สไลด์สไลด์โอ้โหเฮ้ยมันยิงอะไรมาเฮ้ยหน้ามีโอเคไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วปล่อยไปนะไปนู่นไปปล่อยไปปล่อยไปยิงกันนะปล่อยไปยิงกันไป <laughs> กูไปดีกว่ากูไม่ยุ่งกูไปดีกว่า <laughs> ไปอยู่ในที่ของเราดีกว่านะไปอยู่ที่ของเราดีกว่าเฮ้ยมามาทางผมต้องมาทางกูทำไมเนี่ยอย่ามายุ่งกับมีคูมีคูมีคูไปแล้วโอ้ยขึ้นใหญ่เลยโดนโอเคกูก็ไปกูละวาร์ปป่ะเชี่ยวาร์ปแม่งมีหน้ากากวาร์ปขึ้นสะพานไม่ได้ขึ้นไปโดนโอเคผมค่อยๆไปฮะไม่รีบค่อยๆไปฮะเฮ้ยอุ้ย <laughs> หน้ากากมึงอะเฮ้ยหน้ากากเออหน้ากากก็ได้มาหน้ากากมึงอะเป็นของกูแล้ว <laughs> เพียวเลยครับพี่เพียวเลยพี่เพียวเลยพี่พี่ไปนู่นแล้วพี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยโอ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 ้ยว่าแล้วโดนดักเออดูดูมันสู้กันดิดูมันสู้กันดิเออสเปกเตอร์สเปกเตอร์ อุ้ยเป็นมิคุเหมือนกันเว้ยเราแพ้กับมิคุเอ่อมิคุในต่างโลก <chuckles> อ๋อมันส่วนใหญ่เขาใช้ดาบกันนะครับใช้ในการพุ่งหนีโอ้ อุ้ยเรียบร้อยอือหือ อุ้ย Black Panther ชนะ ไปแบทแมนแบทแมนชนะ ฮู้ <chuckles> โคตรมันเลย <chuckles> อุ้ย อุ้ย เกตก็อดซิลล่านี่ฮะโอ้ยเข้ากับมิคุมากเลย <chuckles> มีสองแบบด้วยเหรอ อ๋อมันเป็น Exo Spy อ๋อกระดูกสันหลัง เอาละนะครับก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Fortnite วันนี้นะ โอ้ยผมได้เห็นเลยคุ้มๆทั้งนั้นเลยอะได้ใช้ Railgun ของ rare ได้เจอก็อดซิลล่าอย่างเฟี้ยว โอ้แล้วเราก็ได้เต้นท่ามิคุกวนตีนชาวบ้านไปทั่ว <chuckles> บีม